สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ้งอยู่ที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้จะพามาดูดอกบัวกลางน้ำค่ะ อยู่ที่วัดสันติวรารามนะคะ เป็นอุโบสถดอกบัวกลางน้ำฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ใครที่อยากมานะคะ กราบไหว้ องค์พระก็เรียนเชิญค่ะ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เอาเฮามาเบิงค่ะ อันนี้ก็เป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราจะมีองค์พญานาค สองตน อยู่ด้านหน้าแบบนี้ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูด้านในค่ะ ไปเลย มีพี่ที่มาทำงานด้วยกัน ลองไปถามด้านนู้นดู จ้ะ แล้วน้องตามไป อันนี้ก็เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะคะ จะมี ดอกบัวกลางน้ำ ก็ไปขอพรกันค่ะ ใช่ นี่ก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ เสียงเจ้าแจ้วนี้ก็จะเป็น เด็กมาทัศนศึกษากันนะคะ คุณครูก็พามาไหว้พระ เด็ก ประถม วิวสบายๆค่ะ เย็นสบาย เป็นดอกบัว ตอนนี้ดอกบัว กำลังจะ เปลี่ยน ซ่อม บำรุงให้ดูสวยงามนะคะ ก็เลยได้เข้ามาดู สีที่จะใช้ทา นี้ก็จะเป็น ประชาชน หรือคนชาวบ้านเราค่ะ เข้ามากราบไหว้ขอพร เดี๋ยวกุ้งพาไปข้างในนะคะ ไปค่ะ วิวสวยๆ อันนี้ก็ จะเป็นหลัก นะคะฝังลงไปเป็นลูกนิมิต ในน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเขตก่อสร้างของเรานะคะไป เดี๋ยวจะพาไปดู นี่สีเริ่มจะไม่สวยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีใหม่ค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ พี่ช่างไม่น่าจะอยู่นะคะ ตั้งนางร้านแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ในขั้นตอนแซะทำความสะอาดนี่ค่ะ กำลังจะบูรณะเปลี่ยนโทนสีหรือว่าน่าจะเป็นโทนสีเดิมค่ะ ก็เปลี่ยนบูรณะให้ดูสวยงามกว่าเดิม นั่งร้านแบบไม่ใช่นั่งร้านไม้นะคะ อันนี้จะแบบใช้ล็อกแบบนี้เลย ล็อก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 ใช้ตัวล็อก เนี่ยค่ะ ก็จะล็อกแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าแบบนี้มาตรฐานไหมหรือว่ายังไงนะคะ แต่ก็เห็นก็ดีกว่าไม้ไผ่เนาะไปค่ะ เดี๋ยวกุ้งพาเดินรอบรอบ อันนี้ก็จะเป็นล้อมรอบนะคะ อันนี้กุ้งเดินจากฝั่งขวา อ้อมขวานะคะ ประตูสามารถเข้าได้ทั้ง4ด้านของดอกบัวนะคะ ทุกคน 4 หรือ 5 เข้าได้ทุกดอกบัวนะคะ เป็นประตูแบบนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ กลีบดอกบัวค่ะ จะเข้าได้ทุกทาง อันนี้เปิดทำอะไรเอ่ย อันนี้มีเปิดลงด้านล่างได้ อ๋อ เป็นบันได นี่ค่ะทุกคน บันไดสามารถลงไปข้างล่างได้ มีปลาด้วย เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ปลาช่อน แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆว่ายเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นหนองน้ำทั่วไป นี่ จะเข้าได้ทุกช่องทางนะคะ นี่ก็เพิ่นไหว้กันอยู่ เดี๋ยวเราถ่ายข้างนอก เราสาธุ สาธุ สาธุข้างนอกค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นประจำอยู่นะคะ สาธุขอพรจากท่านให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกขอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกกระทำ ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยเถิดสาธุ ไปค่ะ ขอพรกันเสร็จเรียบร้อย เป็นแม่น้ำหรือหนองน้ำขนาดกว้างมากเลยนะคะทุกคน ตรงนู้นน่าจะเป็นกุฏิพระอีกนะคะ น่าจะมีล้อมรอบนะ กุ้งว่า เพราะว่าตรงนี้ก็มี เพราะว่าทุกรอบแม่น้ำอะค่ะ จะเป็นทางไปได้ ตรงนู้นก็ใช่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ก็ใช่ ที่เรามองเห็นเป็นหลังเป็นหลังน่าจะเป็นกุฏิพักของพระนะคะ แม่น้ำก็ขนาดใหญ่ ว้าย มีนกด้วย เห็นไหมคะ ไม่กลัวเลย ไปแล้วค่ะ สวยงาม ไปค่ะ และสังเกตว่าทุกกลีบของดอกบัวนะคะ จะสามารถเข้าได้ มีประตูทุกกลีบ ไปค่ะ จะประมาณนี้ โอเค เพิ่นออกมากันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระขอพรกันนะคะ ก็จะมีกี่ประตู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะเป็นดอกบัวแปดกลีบ แล้วก็แปดประตูนะคะ ส่วนมากจะเข้าทางนี้กัน แต่เมื่อกี้กุ้งเข้าทางหลังนะคะ นี่สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกุ้งขอพรเผื่อนะคะทุกคน ขอพรด้วยกันค่ะ เดี๋ยวกุ้งขอพรเผื่อนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ สาธุค่ะ